ภาวะ Blepharospasm หรือตากระตุก ตาเขม่น เป็นอาการที่กล้ามเนื้อรอบตามีการกระตุก คุณรู้หรือไม่ครับว่า ในผู้ป่วยบางรายอาจมีอาการรุนแรงจนกระทั่งตาปิด และลืมตาไม่ขึ้น ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้ป่วย ในวันนี้เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ว่าอาการตากระตุกหรือตาเขม่นเกิดจากสาเหตุอะไร มีอาการเป็นอย่างไร และมีวิธีในการรักษาและติดตามอาการของผู้ป่วยได้อย่างไรบ้างครับ
โรคนี้เขาเรียกว่าโรค Blepharospasm ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคนทั่วไปอาจจะเรียกว่าตาเขม่น ตากระตุก ตากระพริบ ซึ่งจะพบบ่อยในภาวะปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแค่ตาข้างเดียวหรือเป็นทั้งสองข้างก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นทั้งสองข้างค่ะ สาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดได้จากหลายอย่างมากเลยนะคะ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยที่เราเจอกันได้บ่อย คือภาวะของโรคตา ของเยื่อบุตาของกระจกตา ซึ่งทำให้เกิดอาการระคายเคืองเกิดขึ้น การระคายเคืองที่เกิดจากตานี้เนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อรอบตาเกร็งและกระตุกได้ อันนี้เป็นสิ่งแรกเลยที่เวลาที่คนไข้มาเราจะต้องตรวจหาสาเหตุนี้ก่อนเป็นอันดับแรก สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงที่สำคัญมากเลยและเจอได้บ่อยก็คือความเครียด ความเครียดสามารถกระตุ้นให้เกิดการเกร็งกระตุกของกล้ามเนื้อรอบดวงตาได้ นอกจากนี้เนี่ยการที่ใช้สายตาเยอะๆทำคอมพิวเตอร์เยอะๆ แล้วก็เพ่งนานๆ ไม่ได้พักผ่อน ก็สามารถจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนผสมอยู่ ตัวนี้ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการกระตุกรอบดวงตาได้เช่นกันค่ะ อาการที่เกิดขึ้นนะคะ แรกๆเลยเนี่ยคนไข้จะมีความรู้สึกว่ากระพริบตาถี่ขึ้น อาจจะมีการกระตุกรอบดวงตาเบาๆ แต่ว่าการเกร็งกระตุกนี้อาจจะเพิ่มขึ้น ถ้าสมมติว่ามันเพิ่มขึ้น มันก็จะทำให้มีปัญหากับชีวิตประจำวันได้ ในกรณีที่เป็นเยอะขึ้นมากๆ อาจจะทำให้การเกร็งกระตุกนั้นกลายเป็นตากระพริบค้าง ก็หมายความว่าการเกร็งกระตุกนั้นทำให้ตาหลีลงเรื่อยๆ จนไม่สามารถที่จะลืมตาได้ ทำให้คนไข้คล้ายๆกับตาบอดไปชั่วระยะหนึ่งเลย เพราะว่าลืมตาไม่ขึ้น บางคนต้องแบบพยายามเอามือไปเปิด หรือไม่บางทีก็ต้องรอจนกว่ากล้ามเนื้อรอบดวงตานั้นคลายลง ถึงจะลืมตาได้ ข้อสำคัญของตรงนี้ก็คือว่าการกระพริบค้าง การกระตุกมันไม่ได้มาแบบชนิดที่เรารู้ตัว อยู่ๆมันก็จะเกิดขึ้นทันที เมื่อไหร่ที่มันเกิดขึ้นทันทีเราจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าคนไข้กำลังขับรถอยู่ คนไข้กำลังเดินอยู่ริมถนน มีคนไข้หลายคนเลยที่ขับรถแล้วตกข้างทาง หรือขับรถแล้วไปชนคนข้างหน้า เพราะเนื่องจากตามันปิดลงมาทันที คนไข้มองไม่เห็นใดๆเลย มีคนไข้หลายคนนะคะที่มาบอกว่าไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย จริงๆแล้วถ้ามีปัญหาแค่การเกร็งกระตุกเบาๆนะคะ ขอแนะนำว่าลองพักผ่อนดูก่อน ลองทำกิจกรรมคลายเครียด ถ้าดีขึ้นก็ไม่น่ามีปัญหา แต่ถ้ายังไม่ค่อยดีขึ้น ขอแนะนำว่าควรจะไปตรวจตากับจักษุแพทย์ เพื่อดูว่ามีปัญหาอะไรทางตาหรือเปล่า ถ้าหากได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีปัญหาอยู่ หรือได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกล้ามเนื้อรอบตาเกร็งกระตุกเพียงอย่างเดียว อันนี้เนี่ยการรักษาก็จะเป็นในส่วนของการให้ยา คลายเครียด การให้ยาลดการเกร็งกระตุกนะคะ ถ้าคนไข้สามารถกินยาแล้วอาการเกร็งกระตุกหายไป ก็อาจจะหยุดยาเป็นช่วงๆได้ แต่ถ้าอาการเกร็งกระตุกยังมีอยู่ตลอด การรักษาที่ตอนนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานในปัจจุบันก็คือการฉีดยาโบทูลินุมท็อกซินเข้าที่กล้ามเนื้อรอบดวงตา ก็จะทำให้สามารถลืมตาได้ ทำให้ลดอาการเกร็งกระตุกได้ภายใน 24-48 ชั่วโมง ซึ่งเราก็จะพบว่าการตอบสนองของคนไข้ต่อยาค่อนข้างดีพอสมควร แต่ปัญหาของคนไข้ส่วนหนึ่งที่ให้การรักษามาตลอด 20 ปีก็คือว่าบางคนเราอยากรู้ว่าฉีดยาไปแล้วผลตอบสนองดียังไง เราจะนัดคนไข้มาประมาณ 1 เดือน แล้วก็นัดมาอีกทีตอน 3 เดือนหลังจากที่ฉีดไปแล้ว เพราะว่าเวลายาหมดฤทธิ์เราก็คงจะต้องเติมยาให้ แต่ว่าบางคนที่มาตอน 3 เดือน คนไข้มาถึงยังไม่ค่อยกระตุกเลย ทำให้คนไข้เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายการเดินทาง ไม่ใช่คนไข้คนเดียวนะคะ อาจจะเป็นญาติด้วย เพราะว่าเวลามาก็ต้องมาด้วยกัน ทำให้เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงพยาบาลได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะปรับปรุงคุณภาพในการให้การรักษาการบริการคนไข้มากขึ้น ตอนนี้เราได้พัฒนาระบบการแพทย์ทางไกล หรือเทเลคลินิกนะคะ เป็นการตรวจรักษาทางไกล หลังจากที่คนไข้ได้รับการฉีดยาโบทูลินัมท็อกซินที่คลินิกแล้วจะได้รับการแนะนำให้ลงแอปพลิเคชัน แล้วคนไข้ก็จะได้รหัสผ่านส่วนตัวไป หลังจากนั้นเราก็จะนัดคนไข้อาจจะ 1 เดือนนัดกัน แล้วก็เวลาชนกัน เราก็จะเปิดแอปพลิเคชันในแต่ละฝั่ง คนไข้จะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน เราก็จะอยู่ที่ศูนย์หรืออยู่ที่ในโรงพยาบาลที่จะสามารถติดต่อกับคนไข้ได้ ประโยชน์ของแอปพลิเคชันนี้คือเราสามารถดูได้ว่าหลังจากฉีดยาไปแล้ว คนไข้มีปัญหาอะไรไหม มีภาวะแทรกซ้อนอะไรหรือเปล่า และสามารถตรวจติดตามคนไข้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่ยาจะหมดฤทธิ์ เมื่อไหร่ที่ยาหมดฤทธิ์อาจจะเป็น 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนแล้วแต่ค่ะ เราก็จะทำนัดให้คนไข้ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามานะ หรือว่าเดือนหน้ามานะ คนไข้ก็จะไม่ต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาโดยที่ไม่ได้ฉีดยา ตั้งแต่เปิดเทเลคลินิกมาเนี่ย คนไข้ก็จะลดการเดินทางฟรี โดยที่มาแล้วไม่ได้ฉีดยาไปค่อนข้างเยอะพอสมควร คนไข้ก็มีความสุข รู้สึกพอใจในระบบนี้ ผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้อรอบดวงตากระตุกเนี่ย ควรจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นทำให้การเกร็งกระตุกนั้นเป็นเพิ่มมากขึ้น ก็คือเวลาถ้าหากเราใช้สายตานานๆ เราก็ควรพักเป็นระยะระยะ ถ้าใครตาแห้งก็ควรจะหยอดน้ำตาเทียมตามที่แพทย์ให้ไปนะคะ หรือถ้าใครรู้สึกตัวแล้วว่าตัวเองเครียดมากๆ อาจจะต้องหากิจกรรมคลายเครียด เพื่อที่จะลดสิ่งกระตุ้นเหล่านี้ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนก็อาจจะต้องลดลง อันนี้เป็นสิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แต่ว่าหากว่าท่านได้นัดหมายแล้วว่าจะมาตรวจแต่เผอิญตอนนั้นเกร็งกระตุกอย่างมาก สิ่งที่อาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งคือการกดเบาๆคลึงเบาๆที่กล้ามเนื้อที่กระตุก แต่อย่ากดลงบนดวงตานะคะ ให้กดเบาๆบริเวณที่เป็นขอบตาที่เป็นกระดูก กดเบาๆก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อคลายได้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยชะลอเวลาได้ก่อนที่จะมาพบแพทย์ ผู้ที่สนใจเข้ารับการรักษาสามารถติดต่อได้ที่คลินิกผู้ป่วยนอก ฝ่ายจักษุอาคารสธ.ชั้นล่าง โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยค่ะ
ภาวะ Blepharospasm หรือตากระตุกสามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยา หรือฉีดยาโบทูลินัมท็อกซิน ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ โดยสาเหตุหลักของภาวะ Blepharospasm เกิดจากอาการตาแห้งและความเครียด ดังนั้นวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดภาวะ Blepharospasm ที่เหมาะสมคือ การดูแลถนอมดวงตา หยอดน้ำตาเทียมเมื่อมีอาการตาแห้ง ระมัดระวังไม่ให้เกิดอาการตาแห้ง และทำกิจกรรมผ่อนคลายลดความเครียด หรือพยายามไม่ให้เกิดความเครียดครับด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย